สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 สิงหาคม 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมราปิดเวียนนา เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมซอนยาลูแฮงในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านราปิดเวียนนา สโมสรจากออสเตรียบุนเดสลีกาผ่านเข้ามาถึงรอบนี้ได้จากการเอาชนะทีมอานอโทซิกฟอร์มากุสตาสโมสรจากประเทศไซปรัสด้วยสกอร์รวม 4-1 หลังจากนัดแรกนะคะเปิดบ้านเอาชนะไป 3-0 ค่ะ และนัดล่าสุดนะคะออกไปเยือนแพ้ให้กับอานอโทซิกฟอร์มากุสตาด้วยสกอร์ 1-2 ค่ะ ในลีกเพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่นะคะนัดล่าสุดค่ะน่าเสียดายที่เก็บแต้มไม่ได้หลังจากขึ้นนำทีมเรนดอฟอันทรัชตั้งแต่ครึ่งแรกนะคะมาโดนยิงแซงในช่วงท้ายเกม แพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ส่วนผลงาน 5 นัดหลังนะคะยังทำไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทีมซอยาลูแฮงจากยูเครนพรีเมียร์ลีกเข้ามาเล่นในรอบนี้ได้ด้วยกันคว้าอันดับ 3 ของลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา และทั้งลีกเพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่มาหมาดๆนัดล่าสุดนะคะทำได้ไม่ดีค่ะ เปิดบ้านรับทีม FC มินาดทำได้แค่เสมอกันไป 1-1 ค่ะ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังนะคะ ตกต่ำลงไปจากฤดูกาลที่แล้ว ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะ สำหรับทั้งสองทีมนี้นะคะเพิ่งเจอกันครั้งแรกในรายการนี้ ราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งควบลูก คาดว่าเกมนี้นะคะทีมราปิดเวียนนา ที่ได้เล่นในบ้าน และประสบการณ์จากการแข่งขันในรายการนี้มีมากกว่า น่าจะไล่บี้ทีมซอยาลูแฮงตลอดทั้งเกม เพื่อทำประตูชิงความได้เปรียบในนัดแรกไว้ก่อนให้ได้ และสุดท้ายทีมราปิดเวียนนาน่าจะเอาชนะในนัดแรกไว้ก่อนได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะมีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก 3 คู่จาก 4 คู่ด้านบนทายถูกทั้ง 3 คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ